สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ก็เอาละครับผมวันนี้ผมจะมาสอน wall run ท่าที่คุณผู้ชมหลายคนนั้นรอคอยนะครับ โอเคซึ่งกำแพงที่ผมจะโชว์ทำท่า wall run คือกำแพงที่อยู่ข้างหลังผมเนี่ยดูความสูงนะย่ออยู่นู่นนี่คือส่วนสูงของผม นะฮะ สูงประมาณ 2.3 2.4 เมตรได้หรือว่าไม่ดิน่าประมาณ 2.5 เมตรนะดูจากความสูงเพราะว่าผมสูง160 เซนนะ โอเคโอ้โหกำแพงสูงมาก ผมจะขึ้นได้หรือไม่เรามาดูกันนะเราดูตัวอย่างท่า wall run เลยดีกว่าว่าท่า wall run เป็นยังไง นะครับเมื่อกี้คือท่า wall run นะครับโอเคเรามาดูดีกว่าว่า wall run ทำยังไงอันดับแรกผมจะเริ่มที่ การเหยียบกำแพงก่อนว่า เวลาเราจะ wall run ขึ้นไปเนี่ยขาแรกเราเหยียบกำแพงยังไง เรื่องการเหยียบกำแพงนะครับเดี๋ยวผมเอาขาขวาเหยียบแล้วกันเนื่องจากผมถนัดขาข้างขวานะฮะ ผมสมมติผมวิ่งมานะวิ่งมาปุ๊บพอใกล้ถึง ผมใช้ขาขวาเหยียบแต่ว่าขาซ้ายเนี่ยผมใช้ขาซ้ายถีบตัวปุ๊บถีบแล้วขาขวาเหยียบกำแพง คือตอนที่ขาขวาเหยียบเนี่ยขาเราต้องยืดแบบนี้นะยืดมาครึ่งเลยอะเกือบสุดอะประมาณเนี้ย ผมยืดประมาณเนี้ยปุ๊บแล้วก็ถีบตัวขึ้นไป อ่าฮะ โอเคเดี๋ยวผมทำให้ดูมันจะเป็นประมาณนี้แล้วก็เวลาฝึกก็ฝึกอย่างนี้เลยให้คล่องก่อนคือวิ่งมา ลองถีบตัวออก อันนี้เราฝึกเอาเท้าเหยียบก่อนมันยังไม่ต้องปีนขึ้นไปเราแค่เหยียบแล้วถีบออก ลมแรงเลย โอเคครับต่อไปจะเป็นเรื่องของการว่าตอน wall run เราไต่ขึ้นไปยังไงแล้วก็มือซ้ายมือขวาเนี่ย ใช้ทำอะไรมั่ง โอเคต่อจากเมื่อกี้คือผมเอาขาขวาเหยียบใช่ไหม ขาซ้ายถีบขาขวาเหยียบ พอขาขวาเหยียบปั๊บมือขวาเนี่ยเราเหยียบตามผมเป็นคนถนัดขวาเพราะผมใช้ขาขวามือขวาขึ้น คือแขนข้างมือข้างแรกที่จับขอบกำแพงข้างบนอ่ะคือมือขวาสำหรับคนถนัดขวานะจะเป็นมือขวาเป็นมือแรกที่จับขอบกำแพงแล้วก็มือซ้ายจับตามเพื่อปีนขึ้นไปนะครับโอเคแล้วมือซ้ายขาซ้ายล่ะไว้ทำอะไร แน่นอนว่าสองข้างนี้ยังต้องใช้เหมือนกันไม่ได้ไร้ประโยชน์อย่างนั้นนะครับคือพอขาขวาถีบปั๊บเอาเริ่มที่มือก่อนนะขาขวาถีบมือขวา ก็เหยียดขึ้นไปเราจะใช้มือซ้ายเนี่ยช่วยในการผลักในการดันตัวเพื่อให้แขนขวาขึ้นไปสูงอีกนิดคือดันนะไม่ใช่ผลักออกนี้คือดันแบบลูดอ่ะเหมือนเราลูด เหมือนเราลูดลงอ่ะ ขาซ้ายนี่ผมอธิบายนิดหนึ่งสำหรับกำแพงที่สูงมากสูงมากประมาณแบบ 3-4 เมตรอะไรเงี้ย สูงขนาดนั้นอ่ะแบบเฮ้ยมันต้องใช้ขาซ้ายช่วย ขาซ้ายนี่ใช้เหมือนมือซ้ายเลยครับผมคือขาขวาเราเหยียบไปปั๊บแขนขวายืดขาซ้ายตามมาเลยขาซ้ายตามมา ขาซ้ายใช้เหมือนมือซ้ายเลยคือแบบ ปึ๊บลูดลงดันเหมือนกันดันขึ้นไป ขาซ้ายอ่ะ ขาซ้ายช่วยเนี่ยขาซ้ายต้องอยู่สูงกว่าขาขวา ไม่ใช่ว่าตอนถีบขาซ้ายอยู่ล่างขาขวานะตอนที่ขาซ้ายขึ้นมาช่วยเนี่ย คือมันจะเหมือนแบบ ยังไงเหมือนสไปเดอร์แมนไต่อ่ะฟึบฟึบเงี้ยคือ ขาซ้ายจะอยู่เนี่ยขาขวาคือมันสลับกันไง ซ้ายขวาซ้ายขวาอะไรเงี้ย คือสมมติตอนแรกขาขวาขึ้นสมมติเอามือเป็นเท้าแล้วกันขวาขึ้นซ้ายมาอยู่ล่างก่อนใช่ป่ะพอเราเอาซ้ายช่วยเนี่ยซ้ายต้องอยู่สูงกว่าขวา อ่ะ ซึ่งเอาจริงตามสัญชาตญาณมนุษย์มันไม่มีทางหรอกที่ขาซ้ายมันจะมาอยู่ต่ำกว่าขาขวาถ้าเราถีบขึ้นมาเหยียบจริงๆเนี่ยขาซ้ายไงมันก็ต้องอยู่สูงกว่าขาขวาอยู่แล้วมันจะเป็นไปเองเลยไม่ต้องคิดมากแค่คิดว่าขาซ้ายมันช่วยถีบปั๊บมันจะขึ้นมาอยู่เนี่ยขาขวาเลยนะครับ โอเคเรื่องการเหยียบขาแล้วก็เรื่องการไต่ก็มีแค่นี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมทำ wall run ให้ดูเลยแล้วกันซึ่งผมไม่แน่ใจว่าวันนี้จะทำได้ไหมเนื่องจากรองเท้าเนี่ย ลื่นมาก วันนี้หยิบรองเท้ามาผิดรองเท้า ไม่ใช่รองเท้าผิดหรอกรองเท้าคู่เดิมเนี่ยแหละไอ้รองเท้าคู่เนี้ยไม่ได้ช่วยในการไต่เลยมันเป็นรองเท้าวิ่งมันไม่ใช่รองเท้าเล่นฟรีนิ่งนะไม่รู้ว่าจะปีนได้หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะ กะจะต้องใช้แรงถีบเยอะถ้าเกิดรองเท้าเราลื่นจริงๆเนี่ยมันต้องใช้แรงถีบส่งตัวเยอะมาก ผมอธิบายเทคนิคอีกนิดหนึ่งเรื่องขาขวาเนี่ย ถีบขาซ้ายแล้วขาขวาเหยียบให้สูงเท่าไหร่ยิ่งดีเพราะยิ่งขาขวาเหยียบได้สูงเท่าไหร่ แม่พื้นสมมติกำแพงสูงไงสมมติขาขวาเหยียบได้สูงเท่าไหร่อะเราสามารถเหยียดมือไปจับกำแพงได้ง่ายขึ้นนะฮะเพราะงั้นตอนโดดขาขวาเนี่ยพยายามเล็งสูงๆมาเลยตาเรามองเลยเล็งแบบสูงๆไว้หน่อยมันจะได้ขึ้นง่ายๆนะครับ นี่รองเท้าลื่นๆด้วยนี่ต้องพยายามโดดให้สูงเลย ใช้ได้อยู่ถึงรองเท้าลื่นก็ปีนขึ้นได้โอ้แต่ลำบาก เดี๋ยวรอบหน้า จะเปลี่ยนรองเท้ามาเล่น โอเคผมถ้า wall run ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ รองเท้าลื่นชิบเป่งเลย